เชื่อว่านะคะหลายคนค่ะถ้าเห็น unseen ซีนนี้นะคะจากเพลง Love Sick Girl ของสาวๆ blackpink แล้วเนี่ยคงจะอุทานเป็นคำเดียวเหมือนๆกันนะคะว่าคุณพี่ YG คะคุณตัดฉากนี้นะคะของน้องลิซ่า blackpink ของเราไปได้ยังไงคะเนี่ยโหฉากนี้นะคะเรียกว่าดีมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็น costume แน่นๆนะคะรวมถึงการแต่งหน้าที่ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะคะโอ้แต่งได้เก๋มากเลยอะปรากฏค่ะว่าฉากนี้นะคะถูกตัดออกไปค่ะไม่ได้ถูกเผยแพร่นะคะใน MV เพลง Love Sick Girl ค่ะซึ่งอันนี้ค่ะก็เป็นคลิปเบื้องหลังนะคะเป็นคลิป Unseen จากเพลง Love Sick Girl นะคะซึ่งเขาเพิ่งจะเผยแพร่ออกมาค่ะโดยการรายงานนะคะของทาง Melon ค่ะก็เอามาฝากแล้วกันนะคะแหมต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะคะที่ฉากนี้ของน้องลิซ่าถูกตัดออกไปค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะอยู่ในช่วงตอนไหนนะคะของเพลงนะคะแต่ก็พอเห็นรูปของเธอแล้วนะคะเห็นคลิปนี้แล้วก็รู้สึกเสียดายค่ะก็อันนี้ค่ะเป็นคลิปบางช่วงบางตอนนะคะเอามาให้ดูแล้วกันค่ะเขาเพิ่งจะมาเผยแพร่นะคะว่ามันเป็น unseen นะคะส่วนใครอยากจะดูคลิปแบบเต็มๆนะคะก็ลงไปที่คอมเมนต์แรกแล้วกันค่ะเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ให้นะคะคุณล่ะคะคิดเห็นยังไงก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะแต่ส่วนตัวรู้สึกเสียดายจริงๆค่ะแหมถ้าได้ชุดนี้นะอยู่ใน MV ด้วยก็คงจะดีไม่น้อยค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า